โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกับผมนะครับ ช่อง LANC และเกม The Tale of Food นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาอยู่กับการรีวิวนะ แล้วก็เป็นการ guiding ด้วยละกันนะครับ ในส่วนของ dungeon ใหม่นะครับ Gaia Pavilion เนาะนะครับที่ทุกคนเนี่ย ตอนนี้นะทางเกมเขาได้อัปเดตในส่วนของ dungeon ถ้วยชามเนี่ยดันที่ สี่ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเผื่อใครเนี่ยตอนนี้ยัง ฟาร์มในส่วนของกิจกรรมหลักอยู่เนาะไม่ได้มาดูในส่วนของที่เป็นกิจกรรมทรัพยากรตรงนี้เนี่ยก็อาจจะไม่เห็นว่าเขาอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับอ่ะก็วันนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกเลยจะมารีวิวแล้วก็มาไกด์แนวทางการเล่นเนาะแต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูใน dungeon Gaia Pavilion เนี่ยผมจะพาไปดูในส่วนของถ้วยชามเซตใหม่ก่อนละกันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทางเกมเพิ่มมาให้อีก สี่ เซตด้วยกันนะครับแต่ว่าจะแบ่งเป็นระดับรุ้งเนี่ยหนึ่งเซตแล้วก็ระดับทองเนี่ยสามเซตด้วยกันนะครับก็ไอ้สามเซตระดับทองเนี่ยสามารถฟาร์มได้จากไอ้ดัน Gaia Pavilion นี่แหละนะครับโอเคก็ระดับรุ้งที่เพิ่มเข้ามาใน patch นี้เนาะจะมีอันนี้นั่นเองครับในส่วนของ Rutile Quartz นั่นเองนะครับก็เป็นถ้วยชามนะครับที่มีเอฟเฟกต์ในการที่ผู้ที่สวมใส่นะครับถ้าเกิดว่า เอช พี ของเขาเนี่ยต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเขาจะมีในส่วนของการ heal เลือดขึ้นมาเนี่ยของตัวเองนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเลยนะครับก็จะสามารถ activate ได้นะครับหนึ่งครั้งต่อ turn เนาะนะครับหมายความว่าจริงๆแล้วก็ติดได้ทุก turn นั่นแหละถ้าเกิดว่าเรามีการ heal เลือดให้มันกลับไปสูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็จะติดได้ทุก turn เลยถ้าเกิดเราโดน damage นะครับอืมอันนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างเหมาะกับตัวละครที่เป็นสายแท้งกับสายที่ต้องการแบบว่าถึกๆเนาะเพราะว่า stat เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นค่า เอช พี ค่า Def แล้วก็ค่า Dodge ค่าหลบอะไรเงี้ยคือแล้วก็มีค่าในส่วนของ Effect Race ที่มันทำให้ติดสถานะได้อ่าน้อยลงนั่นเองนะครับอืมก็อันนี้เนี่ยส่วนมากก็จะเหมาะกับพวกสายแท้งที่ต้องการแบบว่าความแบบ ตายยากๆเนาะเพราะว่ามันลงไป สามสิบ ปุ๊บอะมันก็ฮิวขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะค่อนข้างตายยากเหมาะกับตัวป่วนๆที่เป็นสายแท้งสายถึกประมาณนั้นนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเซตรุ้งนะครับต่อไปมาดูที่เซตสีทอง สาม อันกันนะครับก็จะมีอันแรกเลยก็คือ Undergrace Corporate นั่นเองนะครับในส่วนของอันนี้เนาะก็ อ่าค่า stat เนี่ยจะเน้นไปทาง damage นะครับแต่ว่าไม่ได้ไปสุดขนาดนั้นคือก็จะเป็นกึ่งๆ damage กับสถานะนะครับซึ่ง ความสามารถเขาเนี่ยเอฟเฟกก็คือว่าทุกการโจมตีของเขานะครับจะมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ตัวละครที่ใส่อันนี้อยู่เนี่ยจะ perform ในส่วนของการโจมตีปกติเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งฮิตนั่นเองนะสมมติว่าเรา ออก skill โจมตีอะไรไปเนี่ยนะครับถ้าติด สามสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเนี่ยมันจะตีปกติเสริมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนาะก็อันนี้เนี่ยจะเหมาะกับพวกตัวละครที่มีในส่วนของ skill โจมตีปกติเนี่ยมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมอย่างเช่นติดสถานะหรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมที่มันมากกว่าการโจมตีปกติอ่ะอันนี้จะเหมาะนะครับอืมแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรที่โดดเด่นขนาดนั้นเพราะว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างติดยากอยู่นะครับอืมต่อไปนะครับมาในส่วนของ Gold Amber เนาะอันนี้เนี่ยเป็นเซตที่เน้นไปทาง damage เลยนะครับก็ค่า stat เนี่ยนะจะเป็น critical damage crit damage แล้วก็เป็นเออเป็นอันเดียวกันดีกว่า critical critical damage แล้วก็เป็น attack ล้วนๆเลยนะครับก็ในส่วนของ effect เนี่ยนะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับจะทำให้ตัวที่สวมใส่อันนี้อยู่เนี่ย ติดในส่วนสถานะ Berserk นั่นเองนะครับหนึ่ง turn ก็คือการเพิ่ม Attack นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นเนี่ยในส่วนของถ้วยชามอันนี้เนี่ยเหมาะกับการลง arena นะครับแล้วก็ใส่ให้ตัวละครที่เป็นตัว damage หลักของทีมสาย cleave เนาะหรือว่าสายศาสตร์ skill ในตอนเริ่มต้นอย่างเงี้ยคือจะเหมาะมาก เพราะว่ามันก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบ เอ้ยไม่ damage สิพลังโจมตีเพิ่มมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้มัน cleave ได้ค่อนข้างชัวร์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เหมาะมากนะครับในการลง arena เนาะนะครับในส่วนของเซตสุดท้ายนะครับ Amethyst นั่นเองเนาะก็อันนี้เนี่ยจะเป็นเซตเดียวกันมีเอฟเฟกต์เดียวกันกับสีรุ้งเมื่อกี้นั่นเองนะแต่ว่าจะ heal แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะก็คือเป็นลดระดับมาเป็นสีทองนั่นแหละนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะก็ผมขอพูดคร่าวๆก่อนแล้วกันก่อนที่จะไปลง Gaia Pavilion เนาะก็สำหรับ อ่าเซตถ้วยชามที่ drop ในดันใหม่เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าใครไม่ใช่สาย พี วี พี หรือว่ายังเป็นผู้เล่นระดับเริ่มต้นอยู่เนี่ยไม่แนะนำให้ลงไปฟาร์มดันนี้เท่าไหร่เนาะเพราะว่าในส่วนของถ้วยชามที่ drop เนี่ยอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะเอฟเฟกต์มันค่อนข้างจะ unique แล้วก็เฉพาะทางแล้วก็ไปในแนวทางของ พี วี พี ไปซะส่วนใหญ่เนาะนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะไปลงด่านอะไรพวกนี้เนี่ยในช่วงเริ่มต้นเนี่ยก็ฟาร์มเป็นพวกเซต critical หรือเซต crit damage เนี่ย ดีกว่านะนะครับแล้วก็พวกแบบเพิ่มเกราะติดสถานะอะไรเงี้ยคือมันจะเล่นได้ง่ายกว่าในการลง ด่านปกติทั่วไปนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับต่อไปเราจะมาลงในส่วนของ Gaia Pavilion แล้วนะครับมา อืมนะครับก็ Gaia Pavilion นะครับในในส่วนของ Key Point เนาะหรือว่าทางเกมได้ทำการระบุมาว่าจุดสำคัญหลักๆของดันเนี้ยที่ต้องอ่าพกไปเนี่ยก็คือในส่วนของ damage ที่เป็น AOE นั่นเองนะครับอ่านะครับก็จริงๆอ่ะก่อนจะไปพูดถึง Gaia Pavilion อ่ะผมขอแบ่งอย่างนี้แล้วกันนะก็จริงๆอ่ะ Gaia Pavilion มันเป็นดันที่ค่อนข้าง DPS Check นะครับในส่วนของ สี่ ตัวนี้เนี่ยผมจะแบ่งออกเป็นสอง type ด้วยกันเนาะก็จะมีในส่วนของ DPS Check แล้วก็ Mechanic Check เนาะ DPS Check เนี่ยจะเป็นตัวของ Wind Pavilion กับตัวของ Gaia Pavilion ส่วน Mechanic Check อ่ะจะเป็น Water กับ Fire เนาะก็ Water ที่มันเช็ค Mechanic เนี่ยคือเราต้องเอาตัวละครที่สามารถลบ buff ได้ถูกไหมเพื่อให้ตัวของไอตัวน้องเด็กตัวนี้เนี่ยมันไม่ stack buff ถึกจนเกินไป อันนี้คือเป็น Mechanic Check ส่วนอ่า Fire Pavilion เนี่ยตัวของบอสเนี่ยจะต้องมีการแบบเงื่อนไขในการติดสถานะยั่วยุเพื่อลด damage ต่างๆ อันนี้ผมก็ให้เป็น Mechanic Check เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวของ Wind Pavilion กับตัว Gaia Pavilion เนี่ยเป็น damage check จ๋าๆเลยนะเพราะว่าจริงๆอันจริงๆอ่ะ Wind Pavilion อ่ะผมว่าก้ำกึ่งเพราะว่าจริงๆมันก็เป็น mechanic ประมาณหนึ่งคือเราจะต้องลบพิษใช่ไหมแล้วก็ใส่กันสถานะอะไรเงี้ยแต่ผมว่าคนที่เล่นระดับแปดหรือว่าคนที่ฟาร์มด่านแปดอยู่ตอนนี้ของตัว Wind เนี่ยมันส่วนมากเขาก็จะเน้นไปที่ damage เป้าเดี่ยวแล้วก็แบบ burst ให้แรงๆให้บอสตายไปเลยถูกไหมนะครับอืมเพราะงั้นเนี่ยผมก็มองว่าอันนี้เนี่ยตัว Wind Pavilion อ่ะเป็น DPS Check ที่เป็นเป้าเดี่ยวหรือ burst เนาะแต่ว่าตัวของ Gaia Pavilion เนี่ยเป็น AOE DPS Check แบบจัดๆเลยนะถ้าเกิดว่าทุกคนได้ลองลงแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่าถ้าคุณไม่ได้ปั้นตัวละครที่เป็นตัวละคร damage หมู่เนี่ยคุณเล่นด่านนี้ยากมากนะครับเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาไกด์แนวทางกันว่าด่านนี้เนี่ยมันเล่นยังไง skill บอสเป็นยังไงบ้างเราควรจะเล่นประมาณไหนเอาตัวไหนไปลงนะครับโอเคก็เริ่มกันเลยนะครับมา ก็แนะนำทีมก่อนละกันที่ผมใช้นะครับในการลงด่านนี้เนาะก็ผมลงระดับ แปด ผ่านแล้ว แต่ว่าอาจจะยัง auto ได้ไม่ชัวร์มาก เพราะว่ามันก็ติดในเรื่องของ DPS Check นั่นแหละ ก็เดี๋ยวผมอาจจะต้องปั้นตัวละครมันเวลสูงกว่านี้นะครับ มันจะลงได้ชัวร์ขึ้นนะครับ โอเคก็ในส่วนของไกอาเนี่ยนะครับ มันจะเน้น formation การจัดทีมเนี่ย ผมขอ fix ให้ สาม ตำแหน่งละกันนะครับ ก็ตำแหน่งแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวละครที่สามารถ buff critical ให้ทั้งทีมได้เนาะนะครับ ก็ผมใช้เป็นตัวของ Cabbage Blossom นั่นเองนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่สองเนี่ยจริงๆไม่อยากเรียกว่าตำแหน่งเนี่ยเรียกว่าเป็นเหมือนแบบตัวของ Stinky Perch เลยละกันที่มันใช้ได้ดีสุดเนาะเพราะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยจะต้องเป็นตัวละครที่สามารถเปิดเกราะแตกได้แล้วก็ buff พลังโจมตีได้นั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยตัวที่ทำได้ทั้งคู่อย่าง Stinky Perch เนี่ยผมก็แนะนำเลยว่าควรใช้นะคือมันต้องใช้แหละนะครับอืมนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่สามเนี่ยเป็นตำแหน่ง Damage AOE นะซึ่งจริงๆก็สามารถใช้ได้หลายตัวมาก แต่ว่าตัวที่เด่นแล้วก็โกงในส่วนของดัน Gaia Pavilion เลยเนี่ยก็คือตัวของหลงจิงชิม หรือว่าตัวพี่หลงจิงนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยค่อนข้างเก่งมากนะครับใครที่มีพี่แกเนี่ยปลดไปยังอากรีบที่สี่เนี่ยคือแบบ easy life มากเลยดันนี้คือผมว่าน่าจะง่ายไปเลยนะครับแล้วก็หาตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว damage หมู่ที่เป็นรองอีกตัวนึงเนี่ยมาช่วย support เนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหลงจิงไม่แรงมากเนี่ยน่าจะปิดคนเดียวไม่อยู่นะครับก็เราก็หา damage อีกตัวหนึ่งเนี่ยมาช่วยเสริมได้เนาะก็โอเค เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละตำแหน่งเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าตัวไหนเนี่ยมันใช้แทนได้บ้างนะครับอืมโอเคเริ่มที่ตำแหน่งแรกเลยนะครับในส่วนของตัว buff cri เนาะก็จริงๆแล้วอ่ะที่ตัวของ Cabbage Blossom มันได้เปรียบสุดอ่ะเพราะว่ามันเป็นตัวละคร buff cri ที่สามารถทำ damage ได้ด้วย อาจจะไม่แรงมากแต่ว่ามันก็เป็น damage เสริมๆมานะครับอืมแล้วก็มีในส่วนสถานะล็อกที่ไป combo กับ ulti ของกุ้งหลงจริงได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Cabbage Blossom เนี่ยก็สามารถใช้เป็นตัวนี้ได้นะครับตัวน้องแลมเปาโมตัวเนี้ยตัวนี้ก็สามารถ buff cri ได้นะครับถึงแม้ว่าดันนี้เนี่ยถ้าไปลองลงจริงๆแล้วอ่ะคุณจะรู้เลยว่าเราจะถ้าลงแบบให้ผ่านเนี่ยเราจะไม่มีทางได้รับ damage จากบอสเลยนะครับเพราะงั้น buff defense หรือว่าการที่จะใส่อ่ะ buff อมตะเนี่ยมันไม่มีผลอยู่แล้วเราก็มาแค่ buff cri เท่านั้นนะครับต่อไปก็จะเป็นน้อง Mugwort Rice Ball ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ buff cri ได้นะครับเหมือนกันกับตัวแลมเปาโมเลยก็คือ buff cri ได้อย่างเดียวนะครับการล้างสถานะไม่มีผลกับดันนี้อยู่แล้วนะครับอืมส่วนตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่ตัวของกุงเผาชิคเก้นนั่นเองนะครับตัวนี้ก็ buff critical ได้แล้วก็เหมือนจะ buff critical rate ด้วยแต่ว่าอันนั้นก็ไม่มีผลอยู่แล้วนะครับมันจะอารมณ์ประมาณเดียวกับแลมเปาโมเลยคือเราไม่จำเป็นต้องรับ damage บอสเพราะงั้นเนี่ย buff ที่เป็นประเภทที่แบบทำให้ถึกขึ้นเนี่ยไม่ค่อยมีผลกับดันนี้เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็น สี่ ตัวละครที่ผมมองว่า buff cri ได้ในใน patch นี้เนาะนะครับก็ผมแนะนำสุดเนี่ยน่าจะเป็น Cabbage Blossom นั่นแหละแต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ใช้ตัวอื่นได้นะครับอืมนะครับแล้วก็ตัวที่สอง Stinky Perch อันนี้รู้กันอยู่แล้วเนาะทุกคนก็น่าจะมีนะแล้วก็ แนะนำให้ปั้นไว้นะค่อนข้างเก่งมากนะครับ แล้วก็จุดสำคัญเลยคือถ้วยชามที่เขาใช้เนี่ยจะต้องเป็นในส่วนของ Effect Hit Rate ที่ทำให้ได้สูงๆเลย เพราะว่าตัวเขาเป็น key หลักเลยของดันนี้ ถ้าเขาเปิดเกราะแตกไม่ติดเนี่ยงานยากนะครับเพราะงั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมี Effect Hit Rate ที่ทำให้การติดสถานะเนี่ยมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับโอเค ต่อไปที่ตัว damage นะครับก็ผมพูดกุ้งหลงจริงไปแล้วเนาะว่าเป็นตัว damage หลักนะครับถ้าใครไม่มีเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึง แต่ว่าถ้าคุณผมเชื่อว่าถ้ามีตัว damage AOE ที่เป็นระดับ เอส อาร์ ระดับ ยู อาร์ เนี่ย เอ้ยมันเอ้ยเอ้ยระดับ เอ เอส อาร์ เนี่ยตัวตัวอื่นเนี่ยที่มันปั้นเวลเยอะเนี่ยผมว่าทำ damage ได้ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะก็คือแต่อาจจะหลงจริงมันได้ในเรื่องของการเจาะเกราะมันก็จะแรงกว่าเพื่อนนั่นแหละนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันใน ไอ ดี ว่าจะมีตัวไหนใช้ได้บ้างนะครับ ตัวละคร AOE นะครับที่ใช้ได้นะแรงๆนะก็หนึ่งเลยนะครับ Fully Chicken ตัวนี้ก็แรงนะครับใช้ได้นะ แล้วก็ตัวของ Sweet and Sour Pork กับ Spicy Dry Chicken เนี่ยสองตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละคร AOE ที่ดีนะ แต่ว่าข้อเสียคือเขามี Initial Cooldown เนี่ยสอง turn นะครับ เพราะงั้นเนี่ยเปิดเกมมาเขาจะใช้ skill ไม่ได้ ซึ่งมันมันไม่ได้นะมันมันคือเราต้องจัดการลูกน้องใน wave แรกเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราจะโดนบอสเป่าตายหมดนะ เพราะงั้นเนี่ยไอ้สองตัวนี้ก็ถือว่าเล่นไม่ได้นะครับ คือมันอาจจะใช้ skill สองได้แหละ แต่ว่า skill ulti มันที่แรงๆเนี่ยไม่น่าจะใช้ได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็น่าเสียใจไปว่าอาจจะใช้ลงไม่ได้นั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปก็ตัวละคร AOE เหรอ เดี๋ยวผมอ่าเซตให้ดูแล้วกันนะ อันนี้มาดู AOE เนาะ ก็อ๋ออาจจะต้องเซตเป็น Poison ด้วย แล้วก็ อืม นะครับ อ่ะ ตัวละคร AOE เนี่ยสองตัวแรกเนี่ยใช้ไม่ได้แล้ว ถูกไหมนะครับ ตัวนี้นะครับ มาโปโทฟูก็เป็นตัวละคร damage AOE ที่ค่อนข้างแรงเหมือนกัน แล้วก็ใช้ได้นะ เปอร์เซ็นต์ AOE มันค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ที่ผมดูเนาะ เพราะงั้นเนี่ย เนี่ยนะครับ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ป่ะ แรงอยู่นะครับ อืม ก็ใช้ได้ ถ้าเกิดปั้นเลเวลสูงๆเนี่ยก็แรงเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวของปลิงทะเลตัวนี้เนาะ ก็ ก็แรงนะครับ สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขาจะ อ๋อ มันไม่ได้อยู่แล้วเนาะ จริงๆจะบอกว่าเขาเด่นในเรื่องของการที่แบบ buff buff attack ได้ป่ะ แต่ว่าเราไม่ได้โจมตีปกติอยู่แล้วเราต้องเน้นออก skill ไปเลย เพราะงั้นอาจจะไม่เหมาะ แต่ว่าข้อดีคือสามารถยืดระยะเวลา buff ของตัวเองได้ เพราะงั้นพวก buff cri buff โจมตีอะไรเงี้ยเขาสามารถยืด turn ให้ตัวเองได้ด้วยเนี่ยก็จะดีเหมือนกัน และ damage ก็ใช้ได้เลยนะครับ อ่ะ ส่วนตัวอื่นๆหรอนะครับ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนะ มันจะมีในส่วนของ tag ที่เป็น control ด้วยเนาะ อืม ตัวนี้ ตัวนี้ก็ damage แรงเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะด้วยความเป็นตัว R เพราะงั้นเนี่ยอาจจะต้องปั้นเวลสูงนิดนึงนะครับ ส่วนตัวอื่นๆหรอนะครับ เดี๋ยวนะ คือผมจำได้ว่ามันมีไอตัวอ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็แรงเหมือนกัน แล้วก็จุดเด่นของตัวนี้เลยคือสามารถเปิดเกราะแตกได้นั่นเองนะครับ นี่นะครับ def down ได้ เพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณจะเอาไปเล่นเนี่ยก็แนะนำใส่ไว้ตำแหน่งที่สามเนาะนะครับ แล้วก็เอาตัว damage หมู่ตัวหนึ่งอ่ะเป็นตัวปิดตัวนี้ก็แรงด้วยแล้วก็เปิดเกราะแตกได้ด้วยเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งมันจะเป็นตัวของอันนี้ป่ะ ฮาบินอะแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าเขาเป็น tag อะไรนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮิตป่ะ อ่าใช่ใช่ตัวฮาบินไฟพอกตัวนี้เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะ เป็น damage AOE แล้วก็เปิดเกราะแตกได้นะครับนี่นะครับ damage สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแรงเลยเนาะแล้วก็เปิดเกราะแตกค่อนข้างชัวร์ด้วย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะประมาณนี้ถ้าเกิดใครอยากเล่นก็จะเน้นเป็นอันนี้เนาะสองตัวนี้แล้วก็อ่ะผมลืมพูดอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของเชอรี่บีลูตัวนี้เนาะก็เชอรี่บีลูตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหน้าตู้ตอนนี้แล้วก็ damage AOE ของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าจัดจ้านเลยนะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ base ตั้งต้นเนี่ยสูงมากถึง สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ที่เลเวลหนึ่งเอ้ยหรือที่กลีบหนึ่งเนี่ยเขาสามารถที่จะเพิ่ม damage อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ skill เนี่ยเป็น สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับอืมนะครับอ๋อเดี๋ยวผมลืมพูดไปอีกพวกตัว เอส อาร์ ถูกเอ้ยตัวพวกตัว เอ เอส อาร์ ถูกไหมก็จะมีตัวของ อี พี เนาะนะครับตัวของพระกระโดดกำแพงอันนี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวอย่างอาปักกิ่งดักเนี่ยก็ใช้ได้นะครับแต่ว่ามันจะมีพวกตัวอ่าอย่างเช่นชุนเดรอฟิสหรือว่าตัวของไทบายดักเนี่ยที่มันต้องใช้เวลาในการทำ damage เนี่ยผมมองว่าพวกนี้ไม่เหมาะนะครับถ้าเกิดคุณจะใช้เนี่ยใช้เป็นตัว เอส อาร์ อื่นๆที่มันทำ damage ได้แรงไปเลยตั้งแต่ต้นเนี่ยดีกว่านะครับอ่ะประมาณนี้คร่าวๆในการจัดทีมเนาะทุกคนน่าจะพอเห็นไอเดียเนาะว่ามัน formation ประมาณไหนนะครับด้านนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามันค่อนข้างไปสุดเหมือนกันคือว่าถ้าเกิดว่าคุณทีมพร้อม damage จัดทำเลเวลถึงอะไรเงี้ยง่ายไปเลยนะด้านนี้คือ easy easy life ไปเลยนะแต่ว่าถ้า damage ไม่จัดจริงหรือว่ามันไม่ critical เนี่ยด้านนี้ก็จะยากแบบไปเลยเพราะว่าถ้าเราเสียจังหวะไปครั้งหนึ่งคือเราไม่สามารถฆ่าลูกน้องมันได้หมดในทีเดียวเนี่ยเราจะไม่สามารถ auto ต่อได้แล้วเพราะว่าจังหวะเราจะผิดเพี้ยนไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อเสียแล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งเลยคือถ้าคุณกด auto เนี่ยคุณไม่สามารถใช้เพื่อนในการสู้ได้นะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะว่ามันใช้เพื่อนไปสู้ด้วยไม่ได้นะครับอ่ะโอเคไปลองกันเลยนะครับมาติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับ <laughs> โหลดนานจุงโอเคมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอา auto ออกอย่างโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะอธิบาย skill บอสคร่าวๆก่อนละกันนะครับอ่ะก็เหมือนเดิมครับคือตอนเริ่มต้นเนี่ยบอสก็จะออกท่าใหญ่เนาะเป็นอย่างนี้ทุกตัวเนาะก็บอสเนี่ยนะครับท่าใหญ่ของมันคือการโจมตีแล้วก็แปะสถานะ stun หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับแล้วก็จริงๆอ่ะตัวบอสอ่ะจะมีในส่วนของ buff กัน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คือไม่ว่าเราจะตียังไงอ่ะมันก็จะเข้าหนึ่งนะครับหมายความว่าอ้าวแล้วทุกคนก็สงสัยแล้วว่าเอ๊ะแล้วงี้บอสมันจะตายได้ไงนะมันจะเป็น mechanic ที่เกี่ยวข้องกับ skill การ summon ของลูกน้องบอสนั่นแหละนะครับก็บอสเนี่ยจะมี skill summon soul เนาะคือมันจะมีเงื่อนไขว่าถ้าเกิดว่าในสนามตอนนี้เนี่ยไม่มีลูกน้องบอสอยู่เลยนะครับบอสจะทำการสละเลือดเนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ summon ในส่วนของลูกน้องออกมาสี่ตัวนะครับหมายความว่าถ้าเกิดว่าบอสมัน summon ลูกน้องมาแล้วสี่ตัวถูกไหมแล้วเราทำการเคลียร์ลูกน้องมันได้หมดอ่ะนั่นหมายความว่าในสนามก็จะไม่มีลูกน้องบอสแล้วใน turn ถัดไปอ่ะบอสก็จะ spend เลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะ summon ลูกน้องออกมาอีกเนี่ยมันจะลดเลือดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือเราไม่สามารถทำ damage โดยตรงกับบอสได้อันนี้เนี่ย เรียกว่าคอนเซปต์การเล่นอ่ะมันจะคนละแบบกับ Wind Pavilion เลยที่เป็นตัวของเด็กเปรตแปะพิษนะครับคือตัวเด็กเปรตแปะพิษอ่ะมันจะต้องทำ damage กับบอสถูกไหมแล้วลูกน้องอ่ะเลือดเยอะมากเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วแต่อันนี้คือกลับกันเลยบอสอะทำอะไรไม่ได้แต่ว่าเราสามารถที่จะฆ่าลูกน้องได้เพื่อให้บอสเนี่ยมัน spend เลือดในการ summon ออกมาเรื่อยๆอันนี้คือคอนเซปต์ของบอสตัวนี้เนาะนะครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันจะใช้เวลาแค่สาม wave เท่านั้นแหละคือเราจะต้องเคลียร์ลูกน้องทั้งหมดสามม็อบนะครับในการที่จะทำให้บอสเนี่ย spend เลือดจนตายไปเลยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วก็บอสเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยฆ่าลูกน้องได้ไม่หมดนะครับบอสจะมี skill Sandstorm อันนี้เนี่ย ออกไปนะครับก็คือทำ damage AOE แรงๆเลยนะซึ่งมันแรงจริงนะทุกคนถ้าเกิดว่าคุณอ่าเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวไม่ถึกพอมันปลิวได้เลยนะเพราะงั้นเนี่ยพอมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะ auto ต่อไม่ได้แล้วเพราะว่าเราจะโดนปลิวไปหนึ่งตัวก็คือมันเสียไปแล้วนะครับอืมแล้วก็บอสเนี่ย นะครับจะมี aura skill ที่สามารถที่จะกันสถานะพวก stun พวกหลับแล้วก็พวกใบ้ได้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะมันจะทำให้เห็นภาพได้ง่ายมากขึ้นเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะกด auto ให้ดูนะว่าถ้าเรากด auto แล้วเนี่ยเราจะแล้วเราเอาเพื่อนมาด้วยเนี่ยเพื่อนจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับอ่ะดูนะครับทุกคน อ่ะ เห็นไหมว่าตอนนี้ไม่มีลูกน้องออกมานะครับ turn แรกเนาะแล้วเพื่อนออก skill ปุ๊บ เห็นไหมตีไม่เข้าเลยนะครับเท่าหนึ่งเท่านั้นเนาะอืม อันนี้ก็จะเสียไปนะครับอ่ะ โอเคเนี่ยบอส summon ลูกน้องมาแล้วแล้วก็เสียเลือดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะ ลูกน้องออกมาแล้วลูกน้องทำอะไรได้บ้างนะครับมาดูกันเนาะก็ลูกน้องเนี่ยไม่สามารถโจมตีได้นะทุกคนนะครับแต่ว่าลูกน้องจะมีในส่วนของการ buff ก็คือมันจะ buff attack ให้กับทั้งทีมของมันนั่นแหละก็คือ buff ให้กับตัวของบอสเนาะนะครับซึ่งอันนี้ความป่วนก็คือว่าถ้าลูกน้องมันไม่ตายเนี่ยมันได้ทำการ buff โจมตีไปแล้วมันจะทำให้บอสเนี่ยออก skill ไอโซไอ Sandstorm นั้นเนี่ยแรงโคตรๆเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่แบบว่าเออไอ้ลูกน้องก็เกรียนๆอยู่พอสมควรเนาะแต่ว่ามันจะมีข้อดีคือมันจะมี passive ตรงนี้ครับก็คือเมื่อบอสเออไม่ใช่ไม่บอสสิเมื่อลูกน้องมันอ่ะได้รับ damage ถึงตายแล้วนะครับมันจะทำการลด cool time skill ให้กับฝั่งเราเนี่ยหนึ่ง turn นะครับหมายความว่ามีทั้งหมดสี่ตัวถ้าเราปิดมันได้หมดในตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับมันจะทำให้ทีมของเราทุกตัวเนี่ยลด cool time ไปเลยสี่ turn นะครับแล้วก็มันจะวนกลับไปที่ฝั่งบอสอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายความว่าเราก็จะได้ turn ฟรีๆอีกหนึ่ง turn นั่นหมายความว่า skill กับ cool time อ่ะถ้าเกิดว่ามันมี cool time ห้า turn อย่างเงี้ยมันก็จะวนกลับมาใช้ skill ได้ตลอดเลยอย่างเช่นพวกหลงจิงกับตัวอย่าง เชอรี่บีลูตัวพวกนี้มันจะสามารถวน skill ได้แบบต่อเนื่องเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็น mechanic ของบอสนั่นแหละที่มันทำให้เราอ่ะ เน้นไปทางที่จะต้องเคลียร์ลูกน้องมันให้หมดทุกตัวนะครับมันก็จะทำให้เราอ่ะ ทำให้บอสจะ spend เลือดไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะตายไปเองนะเดี๋ยวคนลองดูนะไม่รู้เหมือนกันว่าจะผ่านไหมนะครับมา
I'm just a literature instructor,
อ่ะนะครับ buff critical ไปก่อนเนาะ
equipped with books and paper.
ปึ้ง โอเคแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดเกาะแตกนะครับ อ่ะอันนี้เปิดติดหมดนะอันนี้ค่อนข้างดีนะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวเชอรี่บีหลูจะทำการปาดไปนะครับขอให้ติด cri นะครับ ปึ้งนะครับโอเคอันนี้ติด cri สามตัวนะ ต้องดูตัวแรกว่าจะตายไหมถ้าไม่ตายเนี่ยหยาบนะครับ โอเค โอเคอย่างเงี้ยตายหมดแต่ว่ามันไม่ได้ชัวร์อย่างงี้ทุกตาแล้วอย่างที่ผมบอกไปว่า ผมก็ไม่ได้เล่น auto ผ่านทุกตาคือ key หลักเลยอ่ะผมคิดว่าหลงจริงอ่ะมันจะต้อง cri ถ้าเกิดใครมีหลงจริงนะหลงจริงจะต้อง cri ในตัวสุดท้ายทำให้ถ้าหลงจริงมัน cri อ่ะมันจะปิด damage ได้พอดีเลยนะครับแต่ว่าถ้ามันไม่ cri เนี่ยค่อนข้างหยาบโอเคอันเนี้ยเป็น wave สองแล้วบอสก็จะ spend เลือดอีกรอบนึงตอนนี้เหลือ สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วนะครับมา แล้วก็เห็นไหมว่าพอมันตายปุ๊บแบบเมื่อกี้มันจะลด cool time ให้เราหมดแล้ว skill เราจะกลับมาเต็มเหมือนเดิมนะครับมาแล้วก็ auto ไปต่อ เลยนะครับ
I'm just a literature instructor, equipped with books and paper.
อ่ะผมคูณสามเนี่ยนะจะได้เร็วๆนะครับ โอเคก็แปะสถานะไปก่อนแล้วก็ buff cri นะครับ เปิดเกราะแตกนะครับอ่ะ แตกหมดนะครับแล้วก็สับไปนะครับมาดูกันว่า cri ไหมนะรอบนี้นะครับ โอเค cri สามตัวอีกแล้วนะครับ <laughs> ตัวแรกมันไม่ cri อะเป็นอะไรนะครับ อ่าแต่นี้ cri หมดนะครับ เนี่ยถ้าหลงจริงมัน cri น่ะมันทำมันมันง่ายเลยนะครับอืม อ่านี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น wave สุดท้ายของลูกน้องแล้วอันนี้ก็ถ้าเราทำได้เนี่ยบอสก็จะ spend เลือดอีกรอบนึงแล้วก็ตายไปเลยนะครับมา ลุ้นกันนะ ครับ
I'm just a literature instructor,
โอเคไปเลยนะครับ
equipped with books and paper.
อื ม อือฮึนะครับ
Stay away!
ทำได้ไหมทำได้ไหมนะครับ จะเห็นได้ว่าเห็นไหมว่าเราอ่ะต้องเคลียร์ทั้งสาม wave เลยเพราะงั้นน่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเอาเพื่อนมาเพื่อนก็จะช่วยเราได้แค่ wave แรกเท่านั้นนะครับ โอเคอันนี้ไม่คีไปตัวหนึ่งแต่ว่าก็ยังรอดอยู่นะครับอืม อันนี้จบแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าบอสมันก็จะ spend เลือดอีกรอบหนึ่งก็ตายแล้ว เรียบร้อยนะนี่ concept ก็เป็นประมาณนี้นะครับการเล่น Gaia Pavilion เนาะอันนี้เนี่ยค่อนข้างดวงดีนิดนึงคือถ้าไปเจอผมเล่นบางตาเนี่ยแล้วเชอรี่บีหลูไม่ cri หรือว่าตัวหลงจริงไม่ cri เนี่ยมันมันเล่นยากเลยนะครับอืมอ่ะเดี๋ยวมาดู damage กันนะ ก็ damage หลักๆเนี่ยก็จะเป็นตัวของหลงจริงนั่นแหละในการปิดนั่นแหละแล้วก็ตัวของเชอรี่บีหลูก็เป็นตัวที่มา support อีกทีนึง นะครับ โอเคก็ rate drop ก็ <laughs> นรกเหมือนเดิมนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็จริงๆแล้วอ่ะ ไม่ต้องเล่นก็ได้นะถ้าเกิดเอาอย่างนี้กันเดี๋ยวผมขอสรุปทีนึงแล้วกันนะครับก็สำหรับดัน Gaia Pavilion นะมาสรุปกันนะครับก็ formation ที่ผมแนะนำเนี่ยก็ผมเคยพูดไปแล้วเนาะนะครับว่าเป็นตัว damage สองตัวนะครับ damage หมู่สองตัวตัวเปิดเกราะแตก buff โจมตีหรือตำแหน่งสกิงที่ Stinky Purge นั่นเนี่ยนะครับแล้วก็ตัว buff critical หนึ่งตัวนะครับอันนี้คือเป็น formation หลักในการเล่นเนาะแล้วก็ ดันนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณไม่ได้ปั้นตัวละคร damage AOE จัดๆเนี่ย ไม่แนะนำให้ลงเท่าไหร่นะเพราะว่ามันค่อนข้างเล่นยากนะครับแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะ ผมไม่แนะนำให้ฟาร์มดันนี้ก่อนเป็นดันแรกถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นแบบผู้เล่น end game ที่ไปลง พี วี พี อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้วยชามที่เป็นสีทองที่มัน drop ในดันเนี้ยมันค่อนข้างจะเฉพาะทางมากนะครับคือมันไม่ได้แบบว่า universal ไปใส่ตัวอะไรก็เก่งอะไรเงี้ยเพราะงั้นผมมองว่า ดันนี้เนี่ยเป็น choice หลังๆเลยที่แนะนำให้ทุกคนมามาลงผ่านหรือมามามาฟาร์มกันนะครับแต่ว่าข้อดีเลยคือระดับเจ็ดระดับแปดอะถ้าเราลงผ่านอะเราจะได้รับกล่องทองในการสุ่มถ้วยชามมาถูกไหมอันนั้นคือว่าถ้าเราลงผ่านได้ก็จะดีนะมันก็ได้ทรัพยากรกับ ไอ ดี เราด้วยนะครับอืม ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะไม่รู้ว่าทุกคนได้ไอเดียในการเล่นหรือได้แบบ guiding มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ